ลักษณะของสัญญาสิบประการอานนท์ถ้าเธอจะเข้าไปหาพิขุคิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือพิขุคิริมานนนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระง,งับไปโดยควรแก่ฐานะสัญญาสิบประการนั้นคือ อนิจจสัญญาอนัตสัญญาอสุภสัญญาอาทีนวสัญญาปหาณะสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญาสัพพะโลเกอนาพิระตะสัญญาสัพพะสังขารสุอนิจจสัญญาอาณาปานสติอานนนอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนน ภิขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปาทานขันทั้งห้าเหล่านี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนิจจสัญญาอานนท์อนัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์พิคุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าตาเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตาจมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นเป็นอนัตตารสเป็นอนัตตากายเป็นอนัตตาโทพพะเป็นอนัตตาใจเป็นอนัตตาธรรมารมณ์เป็นอนัตตาดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอนัตตาในอายตนะ ทั้งภายในและภายนอกหกเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนัตตสัญญาอานนท์อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ทิ่ขุในกรณีนี้เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบนแต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่างว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม,ม้ามปอดลำไส้ลำไส,ส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจาระน้ำดีเลด หนองโลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำเลื่นหลอ่อคอน้ำมูดเป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอสุภสัญญาอานน์อาทีนวะวสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนที่ขุในกรณีนี้ ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากคือในกายนี้มีอา,าพาธต่างๆเกิดขึ้นกล่าวคือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคที่ศีรษะโรคที่หู โรคที่ปากโรคที่ฟันโรคไอโรคหืดไข้หวัดไข้มีพิษร้อนไข้เสื่องซึมโรคกระเพาะโรคลมสลบลงแดงจุกเสียดเจ็บเสียวโรคเรื้อรังโรคฝีโรคกลากโรคมองคล้อลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อย โรคหิตด้านคุทราชโรคละอองโรคโลหิตโรคดีซ่านเบาหวานโรคเริมโรคผุพองฤทธิ์สีดวงทวารอาพาสมีดีเป็นสมุดฐานอาพาสมีเสมหะเป็นสมุดฐานอาพาสมีลมเป็นสมุดฐานไข้สันนิบาตไข้เพราะฤดูปแปรปรวน ไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอไข้เพราะออกกําลังกายเกินไข่เพราะวิบากกรรมความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อนความหิวความระหายการถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะดังนี้เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอาทีนวะสัญญา อานนปหานสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนที่ขูในกรณีนี้ไม่ยอมรับไว้ซึ่งกามาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาปาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไป นี้เรียกว่าปหาณสัญญาอานนวิราคะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ที่ขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับ แห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่าวิราคะสัญญาอานน o n นิโรธสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานน์พิขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความดับเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่า นิโรธสัญญาอานนสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ที่ขุในกรณีนี้อนุสัยความเคยชินในการตั้งทัพในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตันหาอุปทานใดๆในโลกมีอยู่เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆงดเว้น ไม่เข้าไปยึดถืออยู่นี้เรียกว่าสัพพะโลเกอ,อนาพิรตสัญญาความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดีอานนท์สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์พิขุในกรณีนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวง นี้เรียกว่าสัพพสังขาเรสุอนิจสัญญาความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอานนอานาปานสติเป็นอย่างไรเล่าอานนในกรณีนี้พิขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศ pues, ึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศ <'s> you know ึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่ง หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกนี้เรียกว่าอาณาปานาสติอานน์ถ้าเธอจะเข้าไปหาพิกุคิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิทประการเหล่านี้แก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือพิกขุคิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะลำดับนั้นแลท่านอานอน์จําเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ในสํานักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านคิริมานนนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่าน เมื่อท่านคิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธก็ระง,งับไปโดยฐานะอันควรท่านคิริมานนหายแล้วจากอาพาธและอาพาธก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแล